สบ,บายดีพี่น้องเนาะสบ,บายดียามแดงๆเด้อเนาะมาพบกับบ่าวลาวบันป่างมือน,นี้ เราจะพาทุกคนมาใส่เบ็ดไม้หม่หองน้อยไปหน้าเราทุกคนเนาะเออแล้วก็ไปใส่ตามน้องห้างยังเนาะเออมาลุ้นนำการน,น้ำมืัอนี้สิเป็นยังไงผมเอาไปนี่เลยทุกคน,นลงมาตรงนี้นนนนนเขาจะใส่เหลาะห่องแบบซีแดง แตะหนามผัดไปตะแรงอย่แต่พ่นตกฝนไปตกให้เนาะันฝน,นตกในถุงเรียบร้อยไปพี่นอ้องเดี๋ยวเอาใช้เบิร์นไปซัมนี้เนาะเดี๋ยวประมาณหอบแรงเขาสิพาพี่น้องมายานอีกเท่านึงไปทุกคนวันนี้หลังจากที่เรารอทามาโดนเติมเนาะใส่บิดแต,ตั้งแต่แล้วตั้งแต่หกโมงแล้วทุกคนตอนนี้เราขาก,กินข้าวกินน้ำแล้วเลยเขาสิาพาทุกคนไปยามเปลี่ยนกรรมการบูมมันมันบระหยัดแก้งพี่น้องเลยเนาะกันเขาไปคุณนะ เขาเนื้อยังใส่โคมกมก็บเบยหุมงกันนะคเพราะตนนี้ไปพี่น้องมาลุ้นนํำกันว่าบาลาบันปลาสิมานมพี่น้องสิได้จกแต้มพี่น้องมาลุ้นน้ำกันรักนี่เป็นอะไรตวงใหญเลยตัวงใหญ่ใช่ไหมพี่น้องตังใหญเลยอ๋อสใหญ่เดีวดยดยวเดี๋วตังใหญ่เี่นี่เห็นขาจะม่ได้ บ้าพี่น้องบอกี้เนี่กบตัวบ้าใหญ่เลยมันนั่งเผาเสือนบกินนะเบ็ดนนายกดปูดอยู่ตมเอาอีกแพี่น้องเอาอีแล้วมาียแลู้ตวมตมตวตัวนีดมามีไส์ใหญ่เลยนี่พตมตวมตตัวใหญ่เออ อ๋อจิ้มลายเบ็ดยากฮักพูดดิต้องดีแห้งเลยครูข้างบนอยู่พี่น้องเหรเห็นยังวะนี่ใสใหญ่เลยนี่พี่น้องมีนี่เห็นปะพี่น้องครูใสแบบเดียวกันเลยกับเมื่อกี้นี่มันมันมันอะไรสองเต็มเลยบนนี่ักกับลุดทุกคนนะเนี่ยเดี๋ยวไย้กระลุดโอ้มัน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 พี่น้องเวย กบห้องมันสีไซส์ใหญ่มันสีได้โตวใหญ่ๆเลยถตาเป็นกบไห้ไา้เนี่ยวเพื่นอ,นอ,นนอ,อนบืนซ่าจะมันมันอีกสองตัวสเปนโอล่้เพื่นอนใหญ่เติบวะมาแล้วมาแล้วโอ้ยล้างนี่หลอนทุกคนมาประทานล้างนี่หลอนซ้ำเลย โอ้เสียมืเสียมือเฉพาะกายเมื่อกี้เห็นกบต้นจอมดูมันใช่ไหมกินได้แต่มันก็ไปอแขึ้นใหญ่เติ่นี่ก็ได้ลยลืมกัดอีกแล้วเป็นยังไงมาพี่น้องเลยล้างสุดท้ายไม่ใช่เลยว้ายเขียวล้างสุดท้ายสินวลนวลนวลให้ครับเล้วจอย ใส่โบมีกบเลยพี่อง,งบัดบอนมีกบพนังเผ่าอยู่เพื่นอนที่น้องเองมันกินแบบนั่งให้กดโปดอยู่พเ่ามาแบบว่าโดดนั่งใกล้ๆเบ็ดหันยองคมใส่ตาตาพ่ามาไกลๆโดดตัว้มโอวชิดเพ่อนค่ะเกาะเบ็ดอยู่ที่ได้ได้นั่งเผาเบ็ดพี่นอ,อน นี่นะนสใหญ่เลยพี่น้องสาโตมันเลยพี่น้องสัมกันเลยนะี่ทุกหญ่ายวัยอื่นสาวห้าสิยามนะห้าิีอรับพันดีมา่วสุกุพี่น้องติดทักทายสบายดียามส,ส,สาๆอตอนนี้ าจะพาพี่น้องมายามเบ็ดทีใส่ใบมือคืนนี้เนาะเรียกว่ามัหลุดนำกันอีกหอบเศร้าเนาะว่าทีเป็นอย่างไรขึ้นนี้ผ่านไปสองเต็มเมื่อคืนกบหองนะ้ำยานตัวปักใหญ่เนี่ย,ยก็ไปล้างแรกเนี่ยกยจิตคือเราสีตุ่มๆในนี้โอ้ล้างที่เก็เานีบปุ๊บอีกโอ้าพี่น้องล้างนี่หลอนซ้ำ มูเอียงพ่อพี่น้องเมื่อก,กี้นี่คอยเห็นนักเอียง,งบักใหญ่หนึ่งคือกระต่ายต้องเป็นกระต่ายเล็ดผ่านเป็นนี่ตัวแฟนมันลงมาแต่กินข้าวนาข้าวเล็ดตัวบักใหญ่กระต่ายบดุมาจอกพี่น้องตัวซีนแบบน้ำตาลหมอกหมอกพ่อมันเลน่นตัวบักใหญ่มันปุบปุบปุบเลอยอย่าคอยตกใจเมื่อกี้พ่อพี่น้องลังคือเป็นอันนี้กระปูกินบอลโอ้กระปูกินพี่ซ้ำพี่น้องเยสือตัวเดียวคนน่ะกิดนจะขา,ขาด มานมานสอาวผู้กินกัญยามณนะรางนี่ก็จอดบอลเคยถือเตืออเ่อเขาเคยพลาดได้ใส่บอลเตือเถือมันเงียบมันใส่บว่ามีตกเลยนะได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วพูดพูดใส่ใหญ่ยู่อี่เนอะต้วงต้วงดูนี่

หลังที่สองของมูนี้หอบเสามาแล้วมาและนะ้วนี่ตัวใหญ่เติบเป็นเก็บเต็มได้แล้วเต็มหนึง่งเมื่อคืนนี้บันถึกลังนี่เมื่อคืนนี้ถือกอยู่พูดเมื่อคืนนี้ถือกอยู่ฟังนั่นเพียงหอบนี่เงียบปอนเศาเมื่อคืนถือกอยู่ในบกักใหญ่ได้เมื่อคืนนี้ก็ได้

หอดปลอดซ้ำเพียวกบพลายพี่น้องเอ้ยกลางคืนทำมาไอ้กูปวดอยู่เดี๋ยวกูกินน,นั่นมาแล้วพี่น้องคููล้างนั่นล้างนั่นมาแล้วคนมาแล้วผู้แม่เห็นอยู่อันสนน้องอยู่ผู้กระเดวกระเดวอยู่มาเกิอด,อดสิบอกินเมื่อคืนเห็นดองแล้วดองแล้วทั้งพุทธล้างนี่กระหรอกปลอดซ้ำเพราะเพียวล้างหน้ากระทึกล้างหน้ากระทึก ร้างหน้ากระถกเนี่ย้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันสิลูกนี่นี่เปล่งใสใหญ่รีบผมปุมจุ่มจุมพูเอ้าเอามัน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 พี่น้ ừng, อง oh, ền, ย y, li, ยเยใส่ไอเลิมเทิมเลยตัวบางไงนี่พูน่ะมันมันเบิ่งเพี้ยนนี่แส่เปิ้ลนี่นะตัวบางไงเลยเห็นปะ าแล้วมาแล้วมือคืนนี้ตัวนอะไหนังเผาบิดเขาแม่ไปบองอีกรางนั้นตบตบอยู่ยังยินเสียงจับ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 โอ้โหตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องะยังไงแต่เสียงมันต้องถือแหละโอ้ยตายสักกบน้อยจ้ิงอ่พะ ยงงอย่าให้สิปอยไปเดี๋ยวนนอยพอนไไไนไอยพวกนะจ๊ะนอยแหงเลยไปนอยจะทำเกียดหน้าเลยเป็นหอใส่อยู่ทับพุทธอ,อีกสามล้างพอที่ซ่องล้างเลยขันเจอประพิษเหน่งเลยห้วเงียบขึ้นวัตถีตุต่มไอ้นี่เป็นตากรบอยู่ในป่าลงมากินเลยมันร้อนโอ้ย หล่อนจ่อยหน่อยฉันจะเขียนหน้าหักกบนี่มันติตตดเลยตะเลนขึ้นเลยพี่น้องเบื้องล้างสุดทาา้ายพี่น้องใส่บ่อน้ำโศกคือสิบบันทึกแหละแนมเบื้องกับพืเิเงียบเงียบมะเมรีเงียบจ่อยขึ้นบสิถึกไก่ตัวเองพี่น้อง ล้างสุดท้ายคือสซีมานพี่น้องเลยถ้าไก่อยากกินหำเลยพาพี่น้องเมื่อนี่หอบเสาพาไปยาเบ็ดกับทีว่ะโอเคอยู่พี่น้องเนาะเออมานก่เมื่อคืนนี่เพราะว่าได้สองเต็มสามเต็มเนาะสี่เต็มทั้งตัวน้อยเนาะแต่ว่าเขาปล่อยมันก็คือเมื่อคืนนี่เขาว่าสีใสเบ็ดให้มันมืดแั้ลทุกคนเมื่อวานเนี่ยนะสีใสเบ็ดทั้งมืดเขามีเจ็ดสิบกว่าลางทุกคนแล้วเขาว่าสีใสมันมืดนี่ใสไปใสมาบอกมืดทุกคนมันขำก่อนก็เลยว่า อันนั้นมันคำก่อนก็เลยว่าได้แต่สันนี่พี่น้องเลยได้ใส่แต่สันนี่ใส่รลายได้รุดร้ายเด้พี่น้องเพราะว่ายามนี้มันพ้นตกเนี่ยนะพนยังตกยามนี้ก็เลยกบมันบ่ข่อยจะกินเหยือปันได้ถามมันแดดอีกจักหน่อยมันแดดจักสองสามหมื่นหรือว่าไปใส่เบ็ดกบตามหงตุ่มตามตุ่มตามเนาะบางได้ปีได้มันร้ายเนี่ยนะแต่ถ้าปีได้บ่ร้ายมันกัคือบ่เนาะพี่น้องพอจะได้กินคือแบบสี่แหละ เป็นอย่างสัมกัดกับมือคืนตัวป้องใหนนะใงญ่นนะดีนะที่อย่าสัมๆนี่รวมทางตัวมือคืนนี่พี่นะ้องเอางเส้นเบิกมีแต่ไซส์ใหญ่ๆได้อะไรมือคืนในกระซองเนาะได้ตั้งสาวกระซองโตโตัวป้ใหญนะ่นี่เพียงเอาไปจีขอจบคลิปเด้อเนาะพี่นะน้องเนาะนี่บรรยากาศทุ่งไฮทุ่งนาเฮาพังเสียงหนกขาวคันพี่น้องตอนซามมวนตแตเต้วิธีชีวิตปนนานนาเฮาเนาะพี่นะ้องเนาะ อยงไรก็ฝากพี่ๆน้องๆเนาะเป็นแหงอกแางใจให้กับบ่าวลาวบ้านป่าเนี่ยเด้อเน,น้องเพียงเนาะเผื่อได้มีแหงเนาะอ่าเหตุผลงานถ่ายคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะวิธีชีวิตชนบทบ้านเฮาพี่น้องบันา,หาหนี้เฮาก็สิไประหานึงเข่าพี่น้องล่างถั่วเกลือเป็ดเกลือไก่สวยๆมาไปหาเหลี้ยงงัวทุกคนพอกันใหม่คิดนาพี่น้องสุขสบดีคอยมีกระถางผู้สวผู้มเด้อพี่น้องเนาะพี่น้อง